วันนี้พามาดู shop ที่อึ่งทำ diy เครื่องตัดหญ้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ machineshop นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเครื่องมือที่ใช้นะคะ ก็จะมี เครื่องเชื่อมนะคะ ก็จะใช้เครื่องเชื่อมไฟฟ้ากับเครื่องเชื่อมติ๊กค่ะ ก็มีโต๊ะเชื่อมนะคะ ก็มีเครื่องเจาะ ค่ะ ถัดไปก็จะเป็น เครื่อง milling นะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำงาน อันนี้เป็นเครื่อง minicnc แต่อึ่งก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้งานค่ะ เป็นเครื่องที่ diy เองค่ะ ส่วน ที่ใช้อีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นเครื่องกลึงนะคะ แล้วก็มีเครื่องตัดไฟเบอร์ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้รีวิวก็ทักในคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามงาน diy ของอึ่งค่ะ